คุณโกลเด้นแคทบอกว่าขอนะใช่ใช่พี่มาเก๊าต้องจังหวะนี้เลยอ๋อพี่เทวินครับสวัสดีครับขอเสมอได้ไหมครับจังหวะนี้ต้องอย่างนี้เลย <laughs> ส่วนพี่เทวินก็จะแบบ ฮะ ฮะอะไรนะอะไรนะอะไรนะอันนี้คือสิ่งที่หมากดำคิดอยู่ฮะไม่ได้ยินเลย <laughs> พูดดังๆหน่อยสิสีขาวก็ขอเสมอครับ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น <laughs> มาจากไหนทรงเมื่อกี้มันทรงเสมอชัดๆ และเป็นเกมที่ จะพูดอะไรวะเนี่ยและเป็นเกมต่อมาครับทางด้านของเซียนมาเก๊านะครับพบกับ เซียนเทวินนะพี่เทวินของเรานะครับกับกลุ่มบูรพาพยัคฆ์นะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีในซุ้มบูรพาพยัคฆ์นะครับ โอ้โห อ่าคุณธรรมโมนะบอกว่า เอ ไอ เก่งสุดน่าจะเป็น Red Ghost นะครับชั่วโมงนี้ก็คือนั่นแหละ Pro อาร์ พี สิบเอ็ด นั่นแหละครับ Red Ghost ก็ Pro อาร์ พี สิบเอ็ด มันคือผีตัวเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะ อันนี้เอาเรื่องแล้วเนี่ย โอ้ใช้เทคนิคเดียวกับการที่ ตีม้าซ้ายเลยเนี่ยตบเรืออย่างเงี้ยเหรอ คุณเอกราชสำเภาเงินบอกว่าพี่เทวินสู้ๆนะครับ เอ่อที่ว่าอาจารย์หนูเทพก็คือโปร อาร์ พี หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อาจารย์หนูเทพก็คืออาจารย์หนูเทพสิจะไปโปร อาร์ พี ได้ยังไง <laughs> เมื่อสองสามวันก่อนผมก็เข้าไปเล่นอยู่ในใน ในเนี้ยที่บุรพาพยัคฆ์เขาซ้อมกันเนี่ย ผมมาเล่นกับเซียนกนก เวลาเป็นรองสิบนาทีด้วย คือหาเสมอตับแลบอะหลังจากเอามาเล่นแล้วมานั่งถอดหมากเนี่ยคือไม่มีจุดได้สู้เลย <laughs> โคตรเหนียวอะบอกเลยไม่รู้เขาไปกินหนังกระติกมาหรือเปล่าในส่วนของพี่กนกนะ อาจารย์หนูเทพเล่นกับโปร อาร์ พี หรือเปล่าครับอ๋อใช่ใช่เขาเขาซ้อมเขาเล่นกับโปร อาร์ พี นะครับ karavas เล่นโอเทโลกับหมากฮอตเป็นไหมครับ คำว่าเป็นนี่คืออะไรเป็นนี่คือแบบเล่นได้เล่นจนดีใช่ไหมอันนี้อันนี้อันไม่ได้แต่ว่าถ้าเล่นแบบอ๋อเล่นสนุกสนุกขำๆอะไรเงี้ย ว่ารู้ว่ามันเดินยังไงเอออันนี้เดินได้นะครับ สำหรับหมากรุกไทยกลุ่มบูรพาพยัคฆ์เนี่ยเขาก็เล่นกันทุกวันนะครับก็สักช่วงเย็นๆเนี่ยสองทุ่ม ทุ่มหนึ่งก็ ลองเข้ามาดูกันนะครับก็จะเห็น มีคนเข้ามาเล่นเข้ามาพูดคุยกันสนุกสนานเฮฮานะก็มาเล่นกันได้นะ สำหรับพี่มาเก๊านี่เขาก็มาเล่นตลอดนะ ทรงหมากแล้วตอนนี้ถ้าให้เทียบว่าทรงหมาก ผมว่า ขาวลำบากนะ โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ เอ ไอ มันก็ยังว่ามันเป็นแต้มเท่าอ่ะขาวลำบากตรงที่เบี้ยเขาเปิดยากอ่ะ เบี้ยตำแหน่ง จอจานสามไปจอจานสี่เปิดยากอะเนี่ย เป็นทางโคนลงมาเป็นแถบเลยอะ ไม่รู้ว่าจะแก้ไงนะครับสีขาว แต่ผมว่าก็แก้ได้แหละ คนกินเหล้าอายุยืนยาวกว่าคนออกกำลังกายไหมครับไม่รู้ครับประเด็นคือผมยังไม่เคยตายด้วย <laughs> ก็ไม่เลยไม่รู้คือผมว่าไม่ไม่มีเพื่อนกินเหล้าอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ไอ้ที่พูดจริงๆไม่ได้ดัดจริตด้วยไม่ได้ไม่ได้แหล่ด้วยพูดจริงๆเพื่อนก็ไม่กินเหล้าไงก็เลยไม่รู้นะแต่ทุกวันนี้เพื่อนก็ยังมีชีวิตอยู่กันครบนะ เบี้ยดำสองตัวริมกระดานนี้อย่าให้พังงาดได้ฮะอ๋อเบี้ยดำสองตัวริมกระดานด้านขวามือใช่ไหมอย่าให้พังงาดได้ เฮ้ยเจ๋งนะเนี่ยเรื่องเนี้ย เฮ้ย ผมไม่มีความรู้การเดินเลยอยากให้ฆราวาสสอนเดินคิดเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เรามีคอร์สเด็ดๆอยู่นะก็คือคอร์สหมากเด็ดแต้มเซียนจริงๆหลายคนคิดว่ามันเป็นคอร์สที่เอ้ยเราทำบันทึกเกมเหมือนในหมากเด็ดแต้มเซียนวันศุกร์หรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่นะมันคือคอร์สครอบจักรวาลนะเพราะว่า ผมใส่ detail ไปเยอะมากครับถอดเจออะไรก็สอนสอนไปครับแต่มันไม่ใช่แกงโฮนะมันคือสุดยอดเลยผมว่ามันสุดยอด จริงๆ part ละสองชั่วโมงมีอยู่ยี่สิบ อี พี ตอนนี้เพิ่งทำไปได้เจ็ด อี พี แม่งโคตรปึก <laughs> ลองดูเลยครับเชียงใหม่อากาศหนาวไหมหนาวนะผมว่าหนาวแต่ว่าต้องมาหนาวตอนช่วง สักประมาณ สี่ห้าทุ่มขึ้นไปอ่ะ หนาวนะผมว่า สีดำพี่เทวินก็เหนื่อยนะจังหวะนี้ จะเดินอะไรก็เดินยากไปหมดอะถอยมงถอยม้าเป็นท่งเป็นแท่นหมากไปหมดเลยฮะ โอ้เดินม้ามาจับเรือสวยนะสวยนะแต้มนี้สวยเคยเห็นแต่คนหัวใจวายตายคาสนามกีฬาไม่เคยเห็นอะไรวะ คนหัวใจวายคายตาละ <laughs> หัวใจวายตายคาร้านเหล้าโอ้โหยังไม่จบคอนเทนต์นี้กันเลย <laughs> น่าต้องลากโคนลงมาโคนลงมาลงมาอะไรเงี้ยอันนี้เป็นการถามลากโคนลงมานะในภาษาหมากรุก โคนหมายถึงโคนตัวขวามือต้องต้องลงมา ที่ตำแหน่งอะไรวะขอดูก่อนชอช้างห้านะครับ สำหรับแต้มนี้เนี่ยทางด้านเซียนมาเก๊าเนี่ยมีจังหวะสวยๆอยู่นะใช้ ม้ากินเบี้ยไปเลย เพราะอะไรเหรอเพราะว่าเขาดักกินโคนแล้วก็ ลุกกินเรือได้ไง แต่ไม่เดินครับเดินโคนขึ้นมาครับก็เดินได้ครับเป็นแต้มทางเลือกอย่างที่บอกอะแต่จังหวะนี้ผมว่าสีดำนะพี่เทวินต้องเดินโคนลงมาแล้วล่ะฮะ คุณชอบคลิปรีวิวกระดานไหมล่ะ ถึงแม้ว่าคนดูจะน้อยเนี่ยแต่ผมชอบนะผมชอบทำนะเอ้ยมันมีคอนเทนต์ที่มันน่าทำดีคุณเชื่อไหมว่าตอนนี้เนี่ยผมมีอีกหนึ่งกระดานที่ยังไม่ได้รีวิวนะ คือกระดานหมากรุกแผ่นละยี่สิบบาทกระดานละยี่สิบบาทพร้อมตัวหมากด้วยเฮ้ย เอ้ยเรื่องจริงนะเนี่ยจริงๆกระดานเล็กๆอ่ะยี่สิบบาทพร้อมตัวหมาก ไปเจอในงานหนังสือคุณผู้ชม เลยซื้อมานะกะจะเอามารีวิวเนี่ยไม่ได้รีวิวสักทีอ้าว เดินไปเดินมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โคนหลุดเฉยผมว่ามันสนุกดีมันเป็นมิติใหม่ของการดูหมากรุกอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมานั่งดูหมากรุกแบบเออคือเก็ตไหมมันไม่จำเป็นต้องมานั่งดูหมากรุกเครียดๆอ่ะ มันมีอะไรให้พูดถึงอีกเยอะนะครับในวงการหมากรุกไทยอ่ะอย่างเช่นการรีวิวกระดานเป็นต้นนะ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อยู่กับเราวันนี้นะครับ ดีเจ ฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับ ถ้าใครอยากจะติดตามข่าวสารว่า เอ้ย วันนี้เขาซ้อมหรือเปล่า ก็กดจอยที่กลุ่มหมากรุกไทยบูรพาพยัคฆ์และเพื่อนนะครับ ก็จะมีข่าวสารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งหมากรุกการสนับสนุนเยาวชนหรือแต้มหมากต่างๆ ก็จะมีเข้ามาถามกันนะ คุณธเนศนะครับ บอกว่าเดินหมากช้าจังนะครับ อันนี้เขาก็ซ้อมกันเนี่ย คือการซ้อมเนี่ยเขาก็จะซ้อมเกม สามสิบ นาทีกันนะฮะ พวกนี้ก็จะคิดกันนานนิดนึงนะครับ เหมือนขาวจะเตรียมศอกนะครับ เซียนมาเก๊าจะจะโชว์หมัดมวยอีกแล้วนะครับ ม้าลุกไม่ได้นะ โยนม้าลุกบอกอยู่ว่าลุกไม่ได้ โยนตาบนเนี่ย โยนไม่ได้ โยนตาบนแพ้ เอ้ยโยนตาบนแต้มเท่าแต่ต้องเดินให้ดี หรือไม่เท่าวะ ไม่แน่ใจนะ แต่แต่รู้ว่าโยนตากลางเนี่ยตรงตาจอจานห้า จอจานห้าโดนเม็ดกินแล้วโดนแทะไง เป็นแต้มเท่านะคุณผู้ชม ม้าตีข้างโคนแต้มไม่เท่าอ่ะ แต้มแต้มแพ้ม้าตีข้างโคนอ่ะ ถ้าตีต้องตีกลางกระดาน แต่ตีกลางกระดานเสร็จ พูดตรงๆว่าขาวก็ต้องหาเหมืออ่ะ เพราะว่าดำกลุ่มก้อนมันเยอะกว่า อ่าเรียบร้อยครับ ม้าจอห้านะครับ ม้าจอห้าแต้มเท่าครับคุณผู้ชม กลายเป็นเกมสุดมันไปเลยฮะ โคนสองโคนสู้หนึ่งเรือ สองอาวุธระยะสั้นสู้หนึ่งอาวุธระยะไกลนะ ขาวมันเหลือไกลก็จริงแต่ดำมันเป็นกลุ่มก้อนมากกว่า ประมาทไม่ได้นะ ใครจะโดนแทะเบี้ยก่อนตอนเนี้ย คุณโกลเด้นแคทบอกว่าขอนะ ใช่ใช่พี่มาเก๊าต้องจังหวะนี้เลย อ๋อพี่เทวินครับ สวัสดีครับ ขอเสมอได้ไหมครับ จังหวะนี้ต้องอย่างนี้เลย <laughs> ส่วนพี่เทวินก็จะแบบ ฮะ ฮะ อะไรนะ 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 อันนี้คือสิ่งที่หมากดำคิดอยู่ฮะ ไม่ได้ยินเลย <laughs> พูดดังๆหน่อยสิ สีขาวก็ขอเสมอครับ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น <laughs> หมากขาวมีสองเรือก็จริงเล่นเล่นยากนะ ต้องขอหมากดำนะ ขาวต่อเรือชนะไหมครับพี่ ไม่น่าชนะนะ ให้อาจารย์ลงเล่นบ้างครับ คือผมเล่นนะ ถ้าเป็นช่วงไม่ ไม่ได้ไลฟ์อะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเกมซ้อมไง ถ้าผมเล่นไปคุยไปได้เรื่องเหรอ <laughs> เละเทะ อันนี้อันนี้ผมเล่นเล่นจริงๆ เมื่อสองวันก่อนผมก็เข้ามาเล่น ทางบ้านนี่ยังไงกันแน่เนี่ย <laughs> เออ อ่ะเดินโคนตรงๆครับ ถ้าเอาเรือกดโคนก็ใช้โคนผูกไม่มีอะไรนะ เก่ามาตั้งนานครับ เจอจังหวะนี้เข้าไปฮะ สาเหตุที่เขาเดินโคนลงมาด้านล่างตรงนี้นะ เพราะว่าเขาพยายามการเบี้ยขอไข่หกอยู่ ผมอยู่ปหกครับ โอ้ คุณน้อง คุณน้องอยู่ปหกก็เริ่มเล่นหมากรุกสนใจหมากรุกเลยครับ เอ้ยดีมากเลยนะ ฝึกต่อไปนะ ฝึกต่อไปฮะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะโดนดำไล่แทะเบี้ยไปเรื่อยๆนะ ขาวพันหนึ่งเสมอไหมพี่ ดำอะไรนะ <laughs> เออจริงจริงจริง อันนี้เป็นมุกใช่ไหม เขาจะบอกว่าประมาณว่าสีขาวเซียนมาเก๊าบอกพันหนึ่งพี่เทวินเสมอไหมพี่เทวินบอกอะไรนะ <laughs> จะบอกอย่างนี้นะคนอื่นอ่านเกมอย่างแชมป์ตัวผมอ่านยังแต้มแปดแต้มแปดร้อย <laughs> เฮ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้เปล่าว่าแต้ม playok ผมเท่าไหร่ตอนนี้เฮ้ยผมไม่ทายผมไม่ทายเฮ้ยเปิดโหวตมาให้ทายจริงๆ พันสองร้อยสิบมามามาพันเจ็ดขึ้นเหรอเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอาเอาทายเข้ามาทายเข้ามาทายเข้ามาเดี๋ยวผมรอสักพักเดี๋ยวผมเฉลย เจ็ดร้อยเหรอโอ้ย พันสี่พันโอ้โหเจ็ดหมื่นห้าเอ้ยเจ็ดพันห้าเอา ไอ้นี่ไม่ใช่คนแล้วมั้งเนี่ย <laughs> แต้มที่ผมออนไอดีอยู่ตอนนี้นะครับที่ผมเล่นที่ผมเอามาเล่นเล่นกับซุ้มบุรพาเนี่ย เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดคะแนน <laughs> เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไงเท่ป่ะแต้มเจ็ดร้อยแต้มเจ็ดร้อยมาเล่น ทำสถิติน้อยกว่าในน้อยสุดใน playok นี่เดี๋ยวผมคิดผมจะลงหกร้อยอยู่นะคุณผู้ชม เออผมจะลงหกร้อยให้ได้อันนี้จริงๆอันนี้ปณิธานตามตรงเลยคือปั่นแต้มอ่ะปั่นแต้มขึ้นพันเจ็ดก็เคยทำแล้ว <laughs> เคยทำหมดแล้วเฮ้ยแต่แต้มลงยังไม่เคยทำเว้ย no way <laughs> เฮ้ยพูดจริงพูดจริงพูดจริงเนี่ยผมมานั่งปั่นแต้มลงนะเจอใครเล่นกับใครคือผลจะเป็นไงไม่รู้กดยอมแพ้เฮ้ยมันมันสนุกจริงนะจริงๆนะมันสนุกจริงๆนะเวลาเราเล่นแล้วเราได้เจออะไรใหม่ๆอ่ะหมากเสมอผมก็กดแพ้แพ้ให้ คือเอาแต้มลงมา <laughs> คอนเทนต์ของการอยู่แต้มประมาณเจ็ดร้อยเนี่ยมันเยอะมากเลยนะเพราะว่ามันจะเจอพวกเล่นไปพิมพ์ไปอ่ะวันนั้นนั่งเล่นอยู่เว้ยผมผมเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังไม่มีคนมาด่าเฉยแต้มน้อยโง่ควายโอ้โหแบบเฮ้ยอะไรวะ what แต่แต่ถ้าเอาลงนะเอาลงเป็นคลิปแล้วผมว่าฮาเลยไอ้เกมเนี้ย <laughs> ไล่กินเบี้ยดำยื้อเวลา กินยากนะขาวกินยากนะ ริดบิดสั้นแผ่นลิกอะยอมยอมไปเหอะ <laughs> ดำต่อชนะเป็นแพ้ นะ ดำต่อชนะเป็นแพ้ เขามีแต่เสมอเป็นแพ้แบบมีต่อชนะเป็นแพ้ด้วยนี่ อันนี้ไม่รู้เลย เฮ้ย จะมีพลิกมาทั้งสวนไหมครับเกมนี้ไม่รู้ต้องรอดูนะต้องรอดูนะครับ มาดูสดครั้งแรกครับติดตามภาคสนุกมากขอบคุณครับ ช่องเรามันจะไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับใครทั้งนั้นอ่ะ <laughs> คือผมผมจะเน้น เข้าถึงคนดูมากกว่าที่จะมา เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะมันหมากรุกมันเครียดอยู่แล้วทุกวันนี้ทุกคนทำงานเหนื่อยกับชีวิตเหนื่อยกับอะไรเงี้ยต้องมานั่งเครียดดูหมากรุกอีกอะ <laughs> ใช่ป่ะ บ้านใครฝนตกไฟดับนั่นแหละครับ จุดจบเกมนี้ ผมว่ายังไงมันก็เป็นแต้มแต้มเท่า แต่แต่ให้ผมเดินเองอ่ะ ผมเดินไม่ได้นะ เพราะว่าแต้มเนี้ย มันต้องคนมีฐานฐานสักสักหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นสีขาวอ่ะมัน ก็เดิน เดี๋ยวรอดูกันว่ากันว่าว่าเกมนี้เซียนมาเก๊าจะเอายังไงนะ อ่ะผมต้องต้องรอดูกันผมไม่แน่ใจนะ โอ้ตัดกินตัดไปแล้วโป๊ะเอาไปฮะ โป๊ะ เรือหลังโคนเสมอครับจบ
What is reflected in my eyes? Now the moonlight in a starless midnight. The showers on the people passing by. One is so small and the world so wide. Every step forward echoes a sign. I reach out for the halo far up high. Deeply engraved my memories, someone not forgotten indeed. Someone has come before is waiting me. Once I remembered all the tales written inside this world, no more thrill. I'll follow all my heart used to believe. Crash against the barrier of the crown, tearing up pieces in the end, show better not fall. I.